เทคนิค Vibration นะครับ กล้ามเนื้อหรือว่า Spring Muscle นะครับ เป็นเทคนิคที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการขยับนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในกรณีที่มันแบบแคบสุดๆเลยนะฮะ ดูนะ ผมใช้เทคนิค Vibration จะแตกต่างกันนะครับ มันคือการสั่งให้กล้ามเนื้อเนี่ยสั่นตอนไหนก็ได้นะครับ ระยะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดีดแคบๆแบบนี้เนี่ย มันจะยากมากนะครับ ลองดูนะฮะ ถ้าเราใช้วิธีการดีดขยับเองเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะสร้างลักษณะเสียงแบบนี้แบบนี้ได้นะ นะ อันนี้ด้านบนนะฮะ ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็นปลายปิกนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นการดีดนะครับ มันจะทำให้ลักษณะของโน้ตนะครับที่ออกมาค่อนข้าง smooth นะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่าการที่เราขยับเองลักษณะแบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเรามองเผินๆเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากกับการขยับเอง นี่คือการขยับเองนะฮะ อันนี้คือการสร้าง Vibration นี่การสร้าง Vibration นะ นี่ขยับเอง แทบจะไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าความต่างกันของมันก็คือความสบายของตัวผู้เล่นเอง จะรู้สึกได้ทันที เพราะว่าถ้าเราเล่นในลักษณะของ speed picking จริงๆเนี่ย พวกลักษณะแบบเนี้ย มันจะค่อนข้างโน้ตจะ smooth เพราะว่าแรงที่ใช้เนี่ยมันเกิดจากการสั่น เราจะไม่จำเป็นต้อง control ในส่วนของแรงอะไรมากมายนะครับ จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ว่าการขยับเองเนี่ยนะครับ เราจะต้อง เราจะต้องคำนวณเองนะ แต่พอเราเล่นนานๆเข้าเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะมีเรื่องของการรู้สึกว่ามันเกร็งขึ้นนะ เพราะว่าความสะสมของอ่าการขยับเองกรดแลคติกในกล้ามเนื้อมันจะมากกว่าการที่เราใช้เทคนิคการ Vibration ตัวนี้นะครับ นะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ในทุกๆนิ้วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาหรือการเกาอะไรพวกนี้เนี่ย เราสามารถที่จะสั่งให้นะครับร่างกายเนี่ยทำ Vibration ได้ ถ้าเราเข้าใจหลักการในการสร้างมันนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนที่ใช้เทคนิคเหล่านี้เป็นเนี่ยด้วยความบังเอิญเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ฝึกมาเป็นเวลานาน แล้วก็เข้าใจวิธีการฝึกนะครับของตัวเอง แต่ผมมีคำอธิบายที่เราสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเองทุกคนนะครับ ใช้คำว่าทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ถ้ามีความเข้าใจในบางเรื่องเนี่ยคุณสามารถที่จะทำให้มันกำเนิดเป็น Vibration ได้นะครับ แล้วก็ปรับเอาใช้งานกับ timing สมมติเราเปิด metronome นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นมันไปพร้อมๆกับเนี่ย เราก็กำหนดการสั่นสะเทือนให้ ให้ช้าลงนะครับ แล้วก็กำหนดน้ำหนักของการจับ pick เพื่อให้เกิดโมเมนตัมนะครับ เนี่ยรูปแบบการเล่นต่างๆสองสายนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ Vibration อย่างเช่นลูกลักษณะแบบนี้นะฮะ เราก็จะรู้แล้วว่าในสายบนเนี่ยเนี่ยต้องการ Vibration ลักษณะแบบนี้ นะครับระยะห่างขนาดนี้เราก็สร้าง Vibration ที่มันใช้ในการข้ามสายนะครับ มันก็จะรู้ทันทีว่าจุดไหนนะครับที่เราจะสามารถสร้างใช้เทคนิค Vibration ตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับความกว้างให้มัน นะ อะไรประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับไอ้เทคนิคตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนสอนอย่างแน่นอนนะครับอยู่ในคอร์สตลอดชีพของผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จะมีเนื้อหาในส่วนของกีต้าร์ในเชิงปฏิบัติอีกเพียบนะครับให้เราฝึกกันรับรองว่าแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะก็เปิดโลกให้คุณแล้วครับผมใครที่สนใจสามารถที่จะ inbox เข้ามาเรียนได้เลยนะครับ